ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องของ CutiePie Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกท่านมาอยู่ในหน้าของ UFA 24 Time กันค่ะทุกคน วันนี้พกทุนมา 1,100 บาทนะคะ มาเล่น กิเลนนั่นเองนะคะทุกคนดูดิหน้าตาอย่างสวยอะเดี๋ยวเราจะเริ่มที่ bet 40 ก่อนเลยนะคะทุกคนค่ะ โยโยโยปา scatter มา วันนี้อารมณ์ดีอะไรของกูเนี่ย โอ้ scatter อีกตัวหนึ่งดิ มาแล้ว3ตัว มาไวเวอร์มาดิมา โอ้โหมา3ตัว แย่จังเว้ย มา ตัว J 4 บาท bet 40งงมาก ยังไง bet 50หมุน auto อีก10ที ไปตัว K มาโอเค70 บาทวัดมา45ไปดิ ตอนนี้เหลือ800แล้วนะทุกคน K แม่งไม่จัดว่ะ ตัว J มาแล้ว20 บาทกูเหลือใจเด้ เล่น50ได้20 บาท ก็ยังว่าแหละเนาะทุกคน โอ้ scatter มาเถอะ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  สาธุ เต็มตีนเลยค่ะลูกพี่ โอ้ยอยากแบบ แจกเครดิตฟงเครดิตฟรีอะไรอย่างนี้ทุกคนสนใจกันไหมคะ ได้8การหมุนฟรีนะตัว J มาอีกแล้ว เอโอ้โห มาจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียว ตัว Q ก็มาคูณ7ไป420 บาทโอ้โห คูณ10ไป700แบบนี้ใครก็อยากได้ คูณ13 2,080คูณ16เข้าไปอีก โอ้โห สุดยอดอะ เงินรางวัลก้อนโต 5,860 บาทเมกะได้ซ้ำนะคะทุกคน นี่เพิ่งหมุนแค่9นี่อันนี้เพิ่งหมุนแค่3-4 อันเองนะ แล้วอีกตั้ง8 7 9พูดอะไรวะงงสปิน มาอีกดิโอ้โห การทำรู้ซ้ำล้มเหลวเย็ดแม่ละโอ้โห มาใหม่มาใหม่อ่ะ กลับมาแล้ว กูโคตรงง เหลืออีกหนึ่งการหมุนค่ะโอ้โหมาอีกแล้วเพิ่ม free spin ให้อีกแล้ว มาอีกทีนึงดิ12การหมุนฟรีนะคะมีเงินรางวัลรวม 5,860 บาทนะคะทุกคนพกทุนมา 1,200 บาทนะคะได้กำไรโอ้โหเยอะมากเท่าไหร่นะ 5,300 บาทนะคะทุกคนสำหรับยูฟ่า24 Time นะคะทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเคเรนเกมนี้ตอนนี้เล่นประมาณตี 4นะทุกคนโอเคแล้วลงคลิปตอนเช้านะคะทุกคนคะฝากไว้ด้วยนะคะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะส่วนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ